คุณผู้ชมครับ คุณสมรออกมาจากอู่แล้วครับ วิ่งได้แล้ว หลังจากหายไปประมาณ 6 เดือน วันนี้นะครับผมจะทำคลิปอัปเดตคุณสมรว่าหลังจากคลิปที่แล้ว เราคุยกันจบแล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างกับคุณสมรนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถคุยกัน ไปครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับนี่คือคลิปคุณสมรคลิปที่2นะครับหลังจากที่เราปล่อยคลิปแรกมาประมาณต้นปีเนาะสักประมาณเดือนมกรากุมภาหลังจากนั้นคุณสมรก็หายเข้าอู่ไปเลยครับคุณสมรนอนอู่ <laughs> นอนอู่อยู่ประมาณ6เดือนคือตอนถ่ายคลิปนั้นน่ะถ่ายเสร็จปุ๊บอีก2วันผมก็เอารถคันนี้ไปส่งให้ช่างออฟเลยเพราะว่าใน step 3ที่เราทำค้างไว้เนี่ยมันยังไม่เสร็จตั้งแต่วันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้นี่คือวันที่2ที่ผมเพิ่งได้รถกลับคืนมานะฮะเป็นเวลาประมาณ 6-7 เดือนก็จะอัปเดตให้ฟังนะครับว่าที่ผ่านมาช่วงเวลา6เดือนนี้มีอะไรบ้างนะครับ step 3มีอุปสรรคมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เพราะหลายคนอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วได้กี่แรงม้าเนี่ยไปขึ้น dyno มาให้แล้วจะได้รู้กันใครที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกว่านี่คือคลิปที่2เพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูคลิปแรกก่อนคุณจะไม่รู้ความเป็นมาของคุณสมรเลยผมจะไม่ย้อนนะคลิปแรกอยู่ตรงนี้นะฮะไปดูได้ตรงนี้ <laughs> คุณสมร step 3ก่อนที่เราจะส่งกลับเข้าอู่เนี่ยเราทำ step 3รอไว้ก็คือเรา up ไส้ทั้งหมดเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนก้านสูบเอาข้อเหวี่ยงไปถ่วง balance ชุดฝาเราก็ทำเสริมความแข็งแรงให้กับชุดวาล์วและกระเดื่องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระเดื่องกดวาล์วตัววาล์วก้านวาล์วจมูกวาล์วเล็บวาล์ว up ใส่เป็นทองเหลืองเสริมความแข็งแรงหมดเลยเสื้อสูบเปลี่ยนเป็น 1,600 ซีซี D16 เท่ากับว่าเรา up ซีซีขึ้น100 ซีซีเสร็จแล้วเราคว้านด้วยนะครับเป็นลูก 75.5 มิลลิเมตรก็คือคว้านไซส์50 เพื่อความแน่นนะฮะทำ clearance ใหม่หมดเลยช่วงบนเสื้อสูบเนี่ยเราก็ทำเป็น block guard ก็คือเสริมความแข็งแรงเพราะว่าคราวนี้เราจะทำ low boost กับ high boost นะครับเป็น boost สูงซึ่งมันจะต้องเสริมความแข็งแรงเข้าไปหลังจากที่เราเตรียมของเสร็จแล้วแล้วผมมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูเสร็จผมส่งกลับตอนนั้นนะขาดอยู่2อย่างก็คือช่างออฟเนี่ยรอหัวฉีด 850 ซีซีตอนแรกจะใส่ 1,000 ซีซีช่างออฟบอกว่าเอา 850 ซีซีก็พอเดี๋ยวพี่หลามเติมน้ำมันไม่ทัน <laughs> วิ่งวิ่งอยู่เดี๋ยวน้ำมันหมดก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรอก็คือ map sensor คือตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจฮะ map sensor ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอออฟบอกว่ารถ standard ทั่วๆไปเนี่ย map sensor มันจะได้ไม่เกิน1บาร์มั้งถ้าเราจะมีอากาศวิ่งผ่านเนี่ยท่อ ID ของเราเนี่ยถ้าเราจะ boost เทอร์โบในความเร็วสูงมากกว่า1บาร์เราต้องเปลี่ยน map sensor ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ก็โอเคเปลี่ยนก็เปลี่ยนพอได้ของมาครบปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการจูนตอนนั้นยังเป็นเกียร์ออโต้อยู่ซึ่งผมก็เล่าให้ฟังไปในคลิปที่แล้วนะว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเราปรับปรุงมาแล้วก็คือเอาไปเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ในเกียร์ออโต้นะครับให้เป็น ทองแดงทั้งหมด 11 แผ่น เป็นทองแดงแบบเบอร์เข้มเลยอะทองแดงเข้มอะแบบแน่น ๆ เลย เพื่อให้มันจับดีที่สุด แล้วก็ทำทางเดินน้ำมันเกียร์ใหม่ เพื่อให้รอบสูงๆ สามารถไปได้รอบสูงๆ พอเราประกอบทุกอย่างใส่เข้าไปได้หัวฉีด MAP sensor เข้ามาใส่ทุกอย่างตั้งปรับระยะรถทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เตรียมจะจูนถนน วิ่งออกไปปู๊ดแรกครับนะช่างออฟไปกับพี่เบิร์ดวีโปรเป็น tuner ช่างออฟขับออกไปบู๊ดลากหนึ่งเกียร์ออด ขึ้นไปพอถึงรอบ 6,000 รอบปุ๊บ รอบเครื่องมันฟาดว้าวแต่รถไม่ไป ออฟถ่ายคลิปส่งกลับมาให้ผมดู พี่หลามครับ เกียร์ออโต้มันไม่หมุนครับ <laughs> มันลูดมันจับไม่ติดที่ความเร็ว 6,000 รอบขึ้นไป ผมดูในคลิปปุ๊บผมแบบอ๋อ ตอนที่ผมเอากลับมาตอนที่ออกมาจากอู่ออฟทีแรกอะแล้วเอามาวิ่งไปงาน Honda Face เนี่ยผมก็เจอเหตุการณ์นี้แล้ว แต่ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ ผมนึกว่ามันเป็นเรื่องของรถที่ยังไม่ได้จูน คือสภาพอากาศกับน้ำมันมันยังไม่เข้าที่มันก็เลยรอบฟาด ผมก็คิดว่ามันเป็นรอบฟาดอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วมันคือเกียร์ครับคือเกียร์ออโต้ที่เราทำมาเนี่ยมันไม่สามารถจับได้ติดที่ความเร็วรอบระดับเกิน 6,000 รอบขึ้นไป ตอนสังเกตว่าพอเลยเลข 6 มาปุ๊บรอบมันจะฟาดก็คือมันจับไม่ติดแล้ว พอถึงจุดนี้นะครับ จากที่เดิมเราวางคอนเซปต์เอาไว้ว่าเราอยากจะได้รถเกียร์ออโต้ขับสนุกสนุกเทอร์โบแต่งเท่าที่เราจะมีความรู้ความสามารถ พอเห็นภาพนั้นพอออฟสรุปว่าเป็นเกียร์ปุ๊บผมรู้เลยว่าเราไปต่อกับเกียร์ออโต้ไม่ได้แล้ว <laughs> เราต้องมาเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับ นี่คือทางสุดท้ายเลยนะ ถามว่าทำไมตั้งแต่แรกนะฮะหลายคนดูคลิปคุณสมรครั้งที่แล้วบอกอุ้ยพี่ระดับนี้ต้องเกียร์ธรรมดาแล้วถึงจะมันอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะผมอยากใช้รถคันนี้ทุกวันไงอยากขับในกรุงเทพได้ ไม่อยากเหยียบคลัตช์ไม่อยากคลัตช์แข็ง แล้วก็ไม่อยากต้องมานั่ง change เกียร์อยากจะขี่สบายๆแล้วก็แรงด้วยอยากแรงด้วยสบายด้วย สุดท้ายเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา เพราะว่าเกียร์ออโต้มันเกิน limit แล้ว เราเดินทางมาเนี่ยคือเราดื้อดึงนะออกแนวดื้อดึงดิ้นรนเลยแหละเราพยายามไปทำเกียร์คือออฟบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่ถ้า boost เกิน 0.7 นะเกียร์ออโต้พี่ไปแน่นอน ผมก็เลยลองดู อยากรู้ต้องลองดู พอลองปุ๊บได้เห็นกับตารู้แล้วว่าเราแก้ไขไม่ได้แล้ว คือตอนแรกก็สงสัยนิดๆนะว่ามันก็มีนะที่เขาซิ่งๆกันอยู่เนี่ยทำ Vios เกียร์ออโต้ทำเป็นแจ๊สเกียร์ออโต้วิ่งกัน 500-600 ม้าเขาก็ยังวิ่งเกียร์ออโต้ได้ แต่ไม่รู้ว่าพวกนั้นเขา boost เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจ แต่พอถึงตรงนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันเกิน limit ละมันเกินสุดขอบที่เราจะทำได้แล้วเราไม่ควรจะดิ้นรนต่อไปแล้ว เราก็ต้องมาเกียร์ธรรมดา พอเป็นเกียร์ธรรมดาปุ๊บเราก็เตรียมต้องกลับมาเตรียมหาของช่วงระหว่างนี้ก็คือรอของมาสักพักหนึ่งก็มาประมาณเดือนหนึ่งละแล้วก็พอวิ่งแล้วมันรูดใช่ไหมฮะเราก็ต้องมาหาของใหม่พอหาของใหม่คราวนี้ก็จะมาเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆระหว่างทางนะครับเช่นออฟสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าตอนจะจูนเนี่ยเสียบคอมเข้าไปเนี่ยเสียบโน้ตบุ๊กเข้าไปทำไมอุณหภูมิเครื่องยนต์มันแปลกๆปกติรถคันนี้ไม่มีวาล์วน้ำนะฮะเราถอดวาล์วน้ำทิ้งไปตั้งแต่แรกแล้วอุณหภูมิมันควรจะวิ่งกันอยู่ประมาณ80 กว่าๆร้อนๆหน่อยก็อาจจะไต่ขึ้นมาถึง90แต่รถคันนี้สตาร์ทปึ้งขึ้นมาพอเครื่องอุ่นแล้วอ่ะอุณหภูมิ95เลยเฮ้ย95วิ่งเร็วก็95งงซึ่งพี่เบิร์ดวีโบบอกว่าถ้า95เนี่ยจูน boost สูงไม่ได้โอกาสที่เครื่องมันจะไม่ปกติเนี่ยมีสูงมากมันถือว่าอุณหภูมิมันสูงเกินไปนิดแล้วมันก็ไม่ลงด้วยนะคือวิ่งจอดอยู่นิ่งๆติดเครื่องเดินเบามันก็95วิ่งเร็วๆเจอลมแรงๆมันก็95 <laughs> มันเป็นปัญหาความร้อนที่แปลกมากคือถ้ามันค่อยๆไต่ขึ้นไปหรือว่าพอมันวิ่งโดนลมแล้วมันเย็นลงเรายังพอสันนิษฐานได้ว่ามันเกิดจากภายนอกนะข้างในห้องเครื่องสุดท้ายออฟก็เลยบอกว่าพี่ครับผมขอเวลาหน่อยนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับต้องใช้เวลาไล่หาปัญหานานพอสมควรเนี่ยที่ผมรอมาเนี่ยส่วนหนึ่งคือการรอ 5-6 เดือนเนี่ยคือรอแก้ปัญหาความร้อนประมาณ3 เดือนเพราะออฟต้องไล่ตั้งแต่ต้นเลย เปิดฝากระโปรงให้ดูก็คือการไล่ปัญหาความร้อนของคันนี้ไม่ง่ายมันไม่ใช่รถปกติธรรมดาทั่วไปเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วเนี่ยมันถูกอัปเกรดมาหมดแล้วนะครับไล่เข้ามาดูเลยครับเนี่ยอย่างหม้อน้ำเนี่ยคันนี้เป็นหม้อน้ำแบบ3ตอนแล้วด้วยนะไม่ใช่2ตอนสังเกตดิครับความหนาของหม้อน้ำนะครับหนาเบิ่มเลยนี่3ตอนอันใหญ่ๆท่อน้ำนะครับก็เป็นท่อทนแรงดันสูงนะครับเป็นท่อเข้าหัว fitting เรียบร้อยชุดระบบทางเดินน้ำเนี่ยไล่ดูหมดแล้วนะครับไม่มีปัญหาใดๆพัดลมนี่พัดลมก็เป็นแบบ11ใบแล้วด้วยนะคือจริงๆอ่ะชุดระบายความร้อนเนี่ยมันควรจะเอาอยู่มันไม่ควรจะ95องศาไงมันเครื่องมันควรจะเย็นอ่ะมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ออฟก็ไม่อยากจะมองข้ามปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเขาก็จะไล่จากข้างบนเลยเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมลองถอดหม้อน้ำใบนี้เอาหม้อน้ำที่ใหญ่กว่านี้มาลองใส่ดูเหมือนเดิม95เปลี่ยนท่อน้ำเปลี่ยนเอาแผงแอร์ออกนะกลัวว่าแผงแอร์จะบังกลัวชุดอินเตอร์จะบังลมระบายความร้อนไม่ได้ถอดเข้าถอดออกลองทุก scenario ลองทุกสูตร95เหมือนเดิม ถ่ายอยู่ฝนตกครับต้องขับมาหาที่ว่างๆที่แบบไม่มีฝนนะครับเอาลุยกันต่อเราทำทุกอย่างแล้วมันก็ยัง95องศาเหมือนเดิมสงสัยแม้กระทั่งโครงหลังไอเสียนะฮะโครงหลังเทอร์โบกับท่อไอเสียก็พันผ้ากันความร้อนวัดความร้อนดูก็ยัง95อยู่สุดท้ายนะครับเราก็เลยไปสงสัยสิ่งที่อยู่ด้านในเครื่องละเรารู้สึกว่าเอ๊ะปัจจัยภายนอกเนี่ยไม่ใช่ละน่าจะเป็นปัจจัยภายในละผมกับออฟก็สงสัยเจ้าตัวบล็อกกาดที่อยู่บนด้านบนสุดของเสื้อสูบนะครับว่าเราเสริมความแข็งแรงเข้าไปเนี่ยมันจะไป
Okay.
กั้นทางเดินน้ำทำให้น้ำไหลไม่สะดวกหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวงั้นคว้านรูบล็อกการ์ดโดยเทียบจากประเก็นฝานะครับคว้านให้เท่าประเก็นฝาเลยเพื่อให้น้ำมันไหลลงไปได้คว้านเสร็จประกอบเครื่อง <laughs> นี่ถอดเสื้อสูบออกมาเลยนะประกอบเครื่องกลับเข้าไปสตาร์ทออกมาก็95ทั้งวิ่งและจอดเหมือนเดิมเหมือนถึงทางตันเลยอ่ะคือคิดไม่ออกแล้วอะว่าเพราะอะไรว่าทำไมอุณหภูมิมันถึงสูงสูงก็ไม่สูงมากด้วยนะสูงหน่อยๆแล้วก็คาอยู่อย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมถามออฟก็คือออฟฝาสูบเราเนี่ยกับเสื้อสูบเราเนี่ยกำลังอัดมันรั่วหรือเปล่ามันมีร่องรอยของการรั่วหรือเปล่าปกติถ้าแรงอัดแลบหรือว่ามีรั่วที่ประเก็นเราต้องเห็นร่องรอยถูกไหมครับแต่อันเนี้ยเนื่องจากเครื่องมันประกอบใหม่แล้วก็ถูกรื้อมาใหม่เรายังไม่เห็นรอยแลบเลยนะเราก็เลยมองข้ามเรื่องของประเก็นแลบหรือว่าความร้อนที่เกิดจากการรั่วของกำลังอัดในฝาสูบในเสื้อสูบสุดท้ายแต่มันไม่มีทางอื่นแล้วอ่ะมันไปไม่ถูกแล้วอ่ะอันนี้คือผ่านมาประมาณ2เดือนกว่าไล่ระบบกันสุดท้ายออฟก็เลยตัดสินใจว่าพี่หลามเดี๋ยวผมขอเอาเสื้อสูบไปลงกลึงไปวัดหน้าเรียบไปวัดระดับมันกับฝาสูบถอด2อย่างเลยผมบอกเอาเลยออฟยังไงรถคันนี้มันก็ต้องวิ่งถ้าเราไม่สามารถทำให้มันวิ่งได้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันผมก็เลยอ่ะถอดเสื้อสูบไปเอาฝาสูบไปเสร็จแล้วเราก็ไปที่โรงกลึงไปให้เขาวัดว่าหน้ามันเรียบเท่ากันไหมมันสามารถใส่กันได้สนิทแค่ไหนสุดท้ายไปเจอปัญหาปัญหาคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเสื้อสูบกับฝาสูบบล็อกการ์ดที่ทำมาใหม่มันไม่เสมอครับมันมีร่องระหว่างสูบเนี่ยสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4เนี่ยมันมีร่องระหว่างตรงนั้นที่เราสามารถเอา feeler gauge เนี่ยแทงเข้าไปได้หลังจากวัดระดับแล้วเข้าไปได้ 0.03 มิลแค่นิดเดียวอ่ะ 0.3 0.03 มิลทำให้มันกำลังอัดรั่วได้แล้วมันรั่วน้อยๆจนกระทั่งเรามองไม่เห็นรอยรั่วบนฝาสูบหรือบนเสื้อสูบสุดท้ายก็เลยเจอครับว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาละก็ต้องใส่หน้าบล็อกการ์ดใหม่กับฝาสูบใส่ออกอย่างละ 0.1 มิลกำลังอัดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับซึ่งอันนี้ต้องยอมเสร็จแล้วก็ปรับหน้าเรียบคือคราวนี้เราปรับทั้งฝาทั้งเสื้อเลยพร้อมกันเพื่อให้มันหน้ามันเรียบที่สุดแล้วก็เข้ากันได้มากที่สุด สุดท้ายครับกลับเข้ามาแล้วก็พอเราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาเราก็ต้องหาของก็ไปหาชุดเกียร์ธรรมดามานะครับผมไปเอาเกียร์ของ S40 มานะครับลูกปืนใหญ่แล้วก็เปลี่ยนใส่เต็ดด้วยเลยไหนๆก็รื้อเกียร์มาแล้วนะครับสั่งเกียร์มือ2มาเราก็มารื้อดูเฟืองข้างในว่าเฟืองข้างในยังดีอยู่ไหมถ้าเฟืองข้างในยังดีอยู่เราก็ถอดใส่เต็ดด้วยเลยไปเอา Limited Slip ครับของ H-Drive ชุดหนึ่ง 20,000 กว่าบาทใส่เข้าไปเฟืองท้ายตอนนี้อัตราทดอยู่ที่ 4.2 ซึ่งมันสูงนิดนึงมันเป็นรถต้นจัดรอบจัดนิดนึงผมลองขับแล้วยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อาจจะต้องปรับเฟืองท้ายนิดนึงกับชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์ของรถคันนี้เนี่ยเราคำนวณกันแล้วว่ารถคันนี้เครื่องตัวนี้หลังจากทำเสร็จแล้วถ้า boost ที่ high boost เนี่ยระดับ 1.2 บาร์ขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะได้แรงม้าประมาณ 400 ม้าอันนี้คำนวณคร่าวๆยังไม่ได้วัดจริง
Okay.
แต่ออฟบอกว่าถ้าจะใส่ชุดคลัตช์ถ้าอยากได้คลัตช์ที่แบบว่าจับแรงม้าระดับ 400 ม้าอยู่จริงๆนะครับชุดคลัตช์ที่มีขายในบ้านเราไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็น XCD หรือจะเป็นคลัตช์ของยี่ห้ออะไรก็ตาม 2 แผ่นก็เอาไม่อยู่ สุดท้ายผมต้องไปเปิดเว็บไซต์ครับ เข้า Speed Factory โอ้โห ช่วงนั้นคุณแบงค์ Street Metal ไปเที่ยวอเมริกาพอดีไปดูแข่งรถ drag นะครับ ไปเจอทีม Speed Factory พอดีเลย ตอนนั้นว่าอยากจะฝากอุ้มชุดคลัตช์กลับมาด้วย แต่มันหนักเขาน่าจะลำบาก ก็ไปเลือกชุดคลัตช์ในเว็บ Speed Factory นะครับ Speed Factory นี่ถือว่าเป็นเว็บและเป็นทีมแข่งที่ทำ Honda Civic EG เร็วที่สุดในโลกนะ ตอนนี้สถิติ quarter mile อยู่ที่ 7.7 วิเร็วที่สุดแล้ว ผมก็ไปสั่งชุดคลัตช์ยี่ห้อ Competition Clutch ครับ ตัวนี้เป็น stage 3สำหรับเครื่อง D15 D16 โดยเฉพาะ ก็คือรองรับม้าได้ถึง 1,000 ม้า แต่จริงๆรถคันนี้ไปไม่ถึงหรอก คันนี้ถ้าเลย 400 ไปก็โม้แล้วนะฮะ แรงโม้แล้ว <laughs> เอาแค่นี้พอแคมเดี่ยว 1,500 ซีซี ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ก็สั่งคลัตช์มาเผื่อๆไว้ โดยที่ลืมคำนึงถึงว่าคลัตช์ระดับ 1,000 ม้าเนี่ยมันจะแข็งขนาดไหน <laughs> โอ้ยไม่เจียม body เลย สั่งมาปุ๊บก็ปรึกษาออฟนิดๆครับว่าเออออฟมันคลัตช์มันจะแข็งไหมออฟบอกมันน่าจะแข็งนิดนึงแหละพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาปั๊มคลัตช์พวก Accord หรือว่าปั๊มคลัตช์ S2000 ช่วยได้ ในระหว่างรอของมาเนี่ยผมก็ไปซนดูว่าในชุดคลัตช์ชุดเกียร์เนี่ยเราเสริมอะไรเข้าไปได้บ้างนะครับ ไปเจอในเว็บ Speed Factory เนี่ยเขาขาย 2 ตัวเป็นสปริงนะฮะสิ่งที่เรียกว่า Detent Spring นะครับ Detent Spring เนี่ยมันจะใส่ตัวหนึ่งอยู่ที่หน้าปั๊มคลัตช์นะฮะเป็นสปริงก้านกดคลัตช์กับอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงข้างในเกียร์หรือข้างในด้ามเกียร์ตรงสายเกียร์สปริง2ตัวนี้มันจะช่วยให้ระยะการคืนตัวกลับนะครับจังหวะที่เราสมมติเราลากเกียร์หนึ่งแล้วเราจะดึงเกียร์หนึ่งกลับมาเนี่ยมันจะต้องผ่านเกียร์ว่างไอ้ detent spring ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้การกลับมาเกียร์ว่าง มันตึงแล้วก็เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยมี gap มันจะไม่หลวมคอกแคกอ่ะมันจะทำให้คันเกียร์เนี่ยตึงๆ สุดท้ายก็ใส่ detent spring เข้าไป 2 อัน แล้วก็ประกอบทุกอย่างครับนี่ครับพูดมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายเดือนมิถุนายนประกอบทุกอย่าง พอของครบเนี่ยทุกอย่างจบปัญหาได้แล้วอ่ะออฟใช้เวลาแค่ 3 วันเองประกอบรถคันนี้แล้วก็วิ่งได้เลย เชื่อมหูแท่นเครื่องใหม่ด้วยเพราะว่าพอเป็นเกียร์ธรรมดา เราต้องเชื่อมหูแท่นเครื่องใหม่ สิ่งที่เปลี่ยนไปรอบนี้นะครับก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาเอามาดูใกล้ๆเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็พอเป็นเกียร์ธรรมดากับแรงม้าขนาดนี้กับ boost สูงขนาดนี้ออฟก็เลยเสนอว่าให้เราใส่เป็นแท่นเครื่อง modify นะครับเป็นแท่นเครื่องแบบยูรีเทนอันนี้เป็นของฮาสปอร์ตแต่ว่าของแท้หาไม่ได้นะบ้านเราไม่มีขายแล้วของแท้เราไปซื้อของเทียมมา แต่ว่าเราเปลี่ยนยางตัวนี้ใหม่ครับเปลี่ยนยางยูรีเทนตรงนี้ใหม่ เป็นเกรดดีหน่อย เพื่อให้มันอยู่ทนหน่อย ซึ่งยางตัวนี้แข็งมากประกอบเสร็จขึ้นมาขับวันแรกผมร้องจากเลย ตอนออฟเอาไปขึ้น dyno เนี่ยผมก็ไม่ได้ลองขับอะไรแต่ลองเหยียบคลัตช์ดูละคลัตช์แข็งที่ผายแล้วปัญหาอย่างหนึ่งคือบนแท่นเครื่องยูรีเทนนะครับรถสั่นมากเลยคุณผู้ชมสตาร์ทเครื่องเดินเบาติดเครื่องเดินเบาอยู่กับที่จอดติดไฟแดงเนี่ยกระจกมองหลังอะสั่นอย่างเงี้ยสั่นแบบดูรถข้างหลังในกระจกอะไม่รู้เรื่องอะดูไม่รู้เลยว่าเป็นรถอะไรหรืออยู่ใกล้อยู่ไกลดูไม่รู้เรื่องเลยวิ่งไปก็สั่นสั่นจนตอนนี้คอนโซลจะหลุดแยกล่างไปหมดแล้วไอ้ที่กดเด้งอะไรเนี่ยเด้งขึ้นมา กระจุยกระจายหมดพาไปดูข้างในหน่อยดีกว่า พอเป็นเกียร์ธรรมดาเราก็สามารถเล่นกับคันเกียร์ได้นะครับผมก็เลือกชุดด้ามเกียร์อันนี้เป็น Hybrid Racing นะครับเป็นชุดเกียร์ Quick Shift บวกกับหัวเกียร์ของ K-June อันนี้ออฟให้มาด้ามเกียร์ Quick Shift ของ Hybrid Racing ตัวนี้ก็มันไม่มีตัวเลือกมากเพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง B หรือเครื่อง K ที่เป็นเกียร์แบบสลิงอ่ะเป็นสายเกียร์แบบสลิงตัวนั้นจะสามารถใส่ K-June ได้ซึ่งผมชอบ K-June มากกว่านะทรงมันเหมือนหอไอเฟลนะเป็นเหล็กๆขลักๆขึ้นมาเป็นอลูมิเนียมแต่อันนี้มันเป็นก้านเดี่ยวๆเลยแต่ก็ดีนะครับคืออันนี้ปรับระยะขึ้นลงได้แล้วก็พอใส่ detent spring เข้าไปมันก็แข็งๆหน่อยมันก็ตึงๆหน่อยนะสับเกียร์แบบไม่วอกแวกอ่ะสับตรงๆเลยแต่ว่ายังสับเกียร์ไม่ชินนะเพิ่งได้รถมายังไม่ชินรถตัวเองเลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยฝาครอบเกียร์นี่ตัวนี้ครับของ Circuit Hero นี่นะฮะเปลือยอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะหาไฟ LED มาใส่ข้างในแล้วก็ทำให้มันสว่างออกมานะครับกลางคืนน่าจะสวยดีปิดท้ายด้วยเราไปได้ตัวนี้มาจากบางฮาครับนี่คือ side bar ของคัสโก้สภาพอาจจะเย็นๆหน่อยของใช้งานมาแล้วแต่เดี๋ยวต้องไปทำสีใหม่เสริมความแข็งแรงให้กับด้านข้างรถสักนิดหนึ่ง side bar แล้วก็นี่พวงมาลัยเปลี่ยนแล้วจากรถเดิมๆนะครับตอนนี้เปลี่ยนพวงมาลัยละเปลี่ยนเป็น
Okay.
DC2 ตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะในญี่ปุ่นนี่ประมูลมาก็หมื่นกว่าบาทนี่ผมได้มาจากในประเทศนี่แหละครับได้มาประมาณ 7,500 นะครับคือมีพี่คนหนึ่งเขาซื้อมาใส่ Accord หรือ Prelude แหละเขาใส่แล้วเขาไม่ชอบเขาเลยขายต่อผม 7,000 กว่าบาทถือว่าคุ้มค่าดีครับได้มาไม่แพงอุปกรณ์ครบประกอบจนรถวิ่งได้แล้วนะครับก็ได้เวลาไปจูนโดยที่พี่เบิร์ดวีโปรเลือกที่จะจูนถนนก่อนนะครับโดยจูนเฉพาะช่วง low boost ก่อนนะครับรถคันนี้จะมี low boost อยู่ที่ 0.8 บาร์ก็ประมาณ 11 ปอนด์เนาะจูนถนนที่ 0.8 บาร์เสร็จแล้วไปจูน high boost ต่อที่ dyno ครับขึ้น dyno เพื่อที่จะดูว่าประสิทธิภาพสูงสุดมันเนี่ยนะฮะได้ตัวเลขมาด้วยนะจริงๆคือจุดหมายของการจูนเนี่ยคือเพื่อให้เครื่องได้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับในประสิทธิภาพดีที่สุดแต่เราได้ตัวเลขของแรงม้ามาด้วยเพราะเราอยู่บน dyno นะครับอีกอย่างหนึ่งที่พี่เบิร์ตบอกก็คือ High Boost เนี่ยนะครับ 1.2 บาร์แล้วต้องจูนที่เกียร์ 4 ถ้าคุณวิ่ง 1.2 บาร์เกียร์ 4 บนถนนเนี่ยอันตรายมากนะครับความเร็วน่าจะประมาณ 180 ถ้าไปจูนกันที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถนนไม่โล่งเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นจูนบน dyno ดีกว่าไหนๆก็ขึ้น dyno แล้วก็ได้รู้แรงม้าด้วยนะครับหลายคนติดตามคุณสมรมาน่าจะอยากรู้แรงม้านะครับจริงๆผมไม่อยากรู้เลยอ่ะแต่เล่าให้ฟังขึ้น dyno นะครับ
Okay.
run แรกก็ปิด ปรับ boost ไฟฟ้าก่อนนะฮะปิดปรับ boost ไฟฟ้าลองวิ่งที่ 0.8 ลองวิ่งดูก่อนนะครับ Run แรกได้ 278 แรงม้า run ที่ 2 เราเปิดปรับ boost ไฟฟ้าแล้วไปที่ low boost 0.8 ตามค่าเดิมที่เราจูนไว้บนถนน 0.8 บาร์ run ที่ 2 ได้ 311 แรงม้า
High boost นะฮะ high boost ตอนนี้ก็ 375 ม้าละ แต่ว่าไม่รู้ว่าหน้าจอตัวปรับไฟฟ้ามันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว
Run ที่ 3 พี่เบิร์ตก็ลุยต่อเลย คราวนี้เราจะจูนที่ High Boost High Boost อยู่ที่ 1.2 บาร์ก่อนนะครับ มาที่ 375 ม้า เชื่อไหมครับ พอถึง run 3 เนี่ย ผมพอใจแล้วนะ ผมบอกพี่เบิร์ตว่าเอาเท่านี้ก็ได้นะ แต่ออฟกับพี่เบิร์ตบอกว่าขออีก run หนึ่งขอลองขยับดูนิดนึง จูนเผื่อไว้ก็คือจะแต่งคือดูจากกราฟเนี่ย ถ้ามีใครสังเกตกราฟของเครื่องยนต์เป็นนะครับ จะเห็นว่ารอบเครื่องหรือกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันยังไม่ได้ชันตั้งแต่แรก ๆ มันยังไปได้อีกนะครับ คือเทอร์โบเนี่ยมันไปได้อีก เราก็เลยอ่ะลองจูนอีกสัก run หนึ่งเอา 4 run พอ พี่เบิร์ตก็ลองขยับจาก 1.2 บาร์นะครับเป็น 1.3 บาร์ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 16-17 ปอนด์ละ 1.3 บาร์ออกมาที่ 391 แรงม้า พอถึง run ที่ 4ออฟบอกว่าพี่เอา 400ไหมสวยๆ ผมบอกว่าพี่เบิร์ตเขี่ยหรือขับหรือปรับเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเป็น 1.4 อ่ะยังไงก็ได้ 400 แต่เรารู้อยู่แล้วว่ามันได้เราไม่ต้องไปหรอกเราก็ไปแค่นี้ ผมบอกเอาแค่นี้แหละ สุดท้ายคืออย่างที่เป็นตามที่เราคาดนะครับ ก็คือเราทำ step รถคันนี้มาเนี่ยนะฮะอยากได้ประมาณ 400 ม้า หรือว่าคิดว่าความเป็นไปได้สูงสุดของมันที่มันจะทำได้ กับเครื่อง 1,500 ซีซี 1,600 ซีซีแคมเดี่ยวด้วยนะครับ เครื่องซีซีไม่ได้เยอะเลย แต่อาศัยเทอร์โบช่วยแล้วก็ความสมบูรณ์ของเครื่อง ตอนนี้เราสามารถเขี่ยไปที่ 400 ม้าได้เลยแต่เราไม่เอา วันนี้เราเอาแค่ 391 จริงๆ ผมวิ่ง 1.2 ด้วย ผมเอาแค่ 375 บทสรุปก็คือเป็นแบบนี้ครับ คุณสมรนี่ตอนนี้ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนด้วยนี่ Spoon Gen 1เลยนะ นี่เป็นไงดูลาย ใครดูลายรู้มั่ง นี่ Spoon Gen 1เลยนะ ข้างบนด้านนอกนี่ก็เป็นคาร์บอนลาย1นะครับยังสวยอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวถ่าย insert อีกทีหนึ่งฝานี้เอามาใส่เล่นๆแต่จริงๆแล้วตั้งใจจะขายเดี๋ยวผมจะเอาไปฝากขายไว้ที่บางหานะครับใครอยากได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ชอบฝาคาร์บอนมากเท่าไหร่แต่เอามาลองใส่ดูเฉยๆไหนๆซื้อมาแล้วนะครับเอามาลองใส่ดูสวยๆใครอยากได้ไปติดต่อบางฮานะครับราคาเดี๋ยวถามบางฮาอีกทีหนึ่งผมไม่แน่ใจแล้วก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆรถคันนี้ไม่เสร็จหรอกสิ่งที่ออฟต้องทำต่อก็คือเปลี่ยนปั๊มคลัตช์
Okay.
<laughs> บนล่างให้คลัตช์มันนิ่มกว่านี้แล้วสุดท้ายผมอาจจะถอยกลับไปใช้ยางแท่นเครื่องธรรมดาเพราะว่ามันสั่นสั่นเกินตอนนี้วิ่งไม่ได้เลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยได้ยินแต่เสียงคอนโซลซ่าซ่าซ่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครยิงกันตายผมไม่ได้ยินนะคือได้ยินแต่เสียงคอนโซล <laughs> <laughs> วิ่งมากับตากล้องเนี่ยโอ้โหเดือดเดือดเลยอยากเปลี่ยนเป็นแท่นเครื่องธรรมดาเพื่อให้มันสั่นน้อยกว่านี้แล้วก็อยากเปลี่ยนคลัตช์เป็นคลัตช์ธรรมดาด้วยไม่เอาแล้ว Competition เดี๋ยวถอดขายด้วยนะใครอยากได้มั่งคลัตช์ 1,000 ม้านะเดี๋ยวถอดขายไปใส่ XCD ธรรมดาเอาให้มันเหยียบง่ายๆขับชีวิตจริงง่ายๆไม่ต้องแรงมากเราทำจนเรารู้ว่ามันแรงได้อย่างที่เราต้องการแล้วแต่เราก็เอาเท่าที่ใช้งานเอาขับสบายๆดีกว่าแล้วก็ที่เหลือภายนอกยังไม่ได้ทำเลยนะตอนนี้ยังไม่ได้เก็บภายในรถให้มันแน่นๆไม่มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็ซันรูฟนะครับยังไม่ได้แก้สายไฟเพื่อให้มันเปิดปิดได้สีรถยังไม่ได้ขัดเลยนี่จอดไว้นานจนกระทั่งสีเสือแตกหมดแล้วเดี๋ยวอาจจะมีซ่อมสีบางจุดแล้วก็ขัดสีรอบคันนะครับติดสติกเกอร์ยังไม่ได้ติดเลยเดี๋ยวรถคันนี้จะไปอยู่กับบังฮาสักพักหนึ่งสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพื่อไปเก็บรายละเอียดสุดท้ายก็จะกลายเป็นคุณสมรนะฮะในเวอร์ชั่น375แรงม้าเอาแค่นี้พอนะครับ400ได้แต่เราไม่เอา <laughs> ไม่รู้จะเอาไปทำไมขับขี่ยากด้วยนะครับถือว่าเป็นรถที่ทำให้มันขี่สนุกใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะฮะอาจจะเมื่อยขาหน่อยเพราะว่าไม่ใช่เกียร์ออโต้แล้วนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วแต่ก็โอเคอ่ะแต่ทำให้คลัตช์นิ่มๆก็ยังพอไปได้เพื่อให้คลิปนี้สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมไปหาถนนโล่งๆแบบไม่มีรถนะครับแล้วเดี๋ยวทดสอบให้ดู3เกียร์ไป 3เกียร์ เบ็ดเสร็จจบแล้วนะครับคลิปคุณสมรหลายคนบอกว่าดูอยากดูคุณสมรต่อผมว่าเอาจบแค่นี้แล้วที่เหลือก็ใช้งานมันไปนะครับคงไม่มีอะไรเกี่ยวกับคุณสมรมากไปกว่านี้อีกแล้วเอาไว้เรามีคุณอื่นๆนอกเหนือจากคุณสมร แล้วเดี๋ยวเรามาดูรถคันอื่นๆของผมต่อดีกว่า <laughs> ถ้าใครตาม Facebook ผมอยู่ตอนนี้มีคุณสเมิร์ฟนะนะมีคุณสมานนะเดี๋ยวมีคุณเสมียนมาอีก <laughs> รอดูแล้วกันมีอีกหลายคุณอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับและนี่คือ คุณสมรครับ